มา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 เที่ยวชัยภูมิมาขอพรวอนพ่อพญาแล มาเจอสาวชัยภูมิงามแท้ มาตกหลุมรักหลานเจ้าพ่อพญาแลตั้งแต่แรกเจอเจเพื่อหา อาวรณ์ตั้งแต่แรกเจอเจเพื่อหาอาวรณ์
ขอเชิญเที่ยวงานฉลองอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพระยาแลประจำอำเภอบ้านเขว้าและงานบุญลอมข้าวใหญ่อำเภอบ้านเขว้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ บริเวณอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพระยาแลประจำอำเภอบ้านเขว้าระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รวม ห้า วัน ห้า คืน
ยังฝันเห็นเธอทุก
ภายในงานมีมหรสพให้ชมฟรีและนอกจากนั้นยังมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าราคาถูกมากมาย หนึ่งถึงห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้
พระนางเอ๋ย
กำหนดการภาคเช้าเวลา ห้านาฬิกาพิธีสักการะดวงวิญญาณเจ้าพ่อพระยาแลเวลา หกนาฬิกาถวายช้างและม้าแด่เจ้าพ่อพระยาแลและขอเชิญร่วมขบวนแห่ศิลปวัฒนธรรมจากหน่วยงานภาครัฐเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพร้อมด้วยพี่น้องประชาชนทั่วไปเวลา เจ็ดนาฬิกาเริ่มตั้งขบวนแห่ณบริเวณสวนสาธารณะสระหลวงเวลา แปดนาฬิกาเคลื่อนขบวนเวลา เก้านาฬิกาพิธีเปิดงานโดยผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานในพิธี ก่อนพิธีเปิดฟังบทเพลงสดุดีเจ้าพ่อพญาแลร้องถวายสดโดยพลเพชรพญาแลภาคค่ำเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาชมคอนเสิร์ตหมอลำระเบียบวาทศิลป์สมโภชตลอดคืน
จนแสนจน จนแสนจนลูกเป็นคนขัดสนเงินทอง
วันจันทร์ที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสนุกสนานกับกิจกรรมรำวงย้อนยุคโดยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอบ้านเขว้าณเวทีลานวัฒนธรรมลอมข้าวใหญ่เวลา ยี่สิบนาฬิกาโยกกันให้สนุกกับวงมะละกอโคราชณเวทีกลางสนามกีฬา
สามนกกระเบาบ้านน้องอยู่ ก็ห้องวายวอน จากไปสวีวีวี
วันอังคารที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคค่ำชมการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งบ้านเข้า Singing Contest ครั้งที่หนึ่งรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี งานเริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกา ณ ลานวัฒนธรรมลอมข้าว เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีชมคอนเสิร์ตเฉลิมพลมาลาคำ ณ เวทีเจ้าพ่อให้โชค เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาชมคอนเสิร์ตหมอลำเรื่องต่อกลอนคณะอีสานนครศิลป์สมโภชตลอดคืน
มาพบรักแลกเจอที่พึ่งพลานเทใจฟงซานแลกเจอแอบรักกา
วันพุธที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอเชิญร่วมกิจกรรมบุญลอมข้าวใหญ่ ณ เวทีลานวัฒนธรรมลอมข้าว งานเริ่มเวลา แปดนาฬิกา เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ขอเชิญชมการแข่งขันชกมวยไทยในศึกรวมพลังอำเภอบ้านเข้าถวายเจ้าพ่อพระยาแล เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสนุกสนานกับกิจกรรมรำวงย้อนยุคโดยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอบ้านเข้าณเวทีลานวัฒนธรรมลอมข้าวและ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาพบกับคอนเสิร์ตศิลปินเพลงเพื่อชีวิตคนด่านเกวียนเต็มวง
กอดเข่าโซดเราชมเดือนเหงาจังว่าเพื่อนไม่มีใครรู้ใจเรา
วันพฤหัสบดีที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาชมการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งบ้านเข้า Singing Contest ครั้งที่หนึ่งรุ่นบุคคลทั่วไป ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาชมคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงสมโภชตลอดคืน
สาวอ่อนและหนุ่มสาวยุคใหม่ หัวจิตหัวใจบ่ทิ้งเชื้อเผ่าพันธุ์โลกาจะเปลี่ยนพัน
และเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาทุกวันชมการแสดงหมอลำเรื่องต่อกลอนณเวทีเล็กหน้าศาลเจ้าพ่อทุกวัน
มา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 เที่ยวชัยภูมิ
และเชิญชมการแข่งขันกีฬาเพื่อเฉลิมฉลองในงานฉลองอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพระยาแลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดังนี้
ผมรักหลานเจ้าพ่อ
วันอาทิตย์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์เวลา สิบนาฬิกาขอเชิญชมการแข่งขันฟุตบอลชาย เจ็ด คนรุ่นประชาชนชายทั่วไปณสนามกีฬาโรงเรียนอนุบาลบ้านเข้าเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีชมการแข่งขันตะกร้อชายคู่ณลานอเนกประสงค์หน้าที่ว่าการอำเภอบ้านเข้าวันที่สองกุมภาพันธ์เวลา สิบนาฬิกาชมการแข่งขันฟุตบอลชาย สิบเอ็ด คนรุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปีณสนามกีฬาโรงเรียนบ้านเข้าวิทยายน สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีชมการแข่งขันตะกร้อชายคู่ณลานอเนกประสงค์หน้าที่ว่าการอำเภอบ้านเข้าวันอังคารที่สามกุมภาพันธ์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีชมการแข่งขันเตะจุดโทษ ห้า คนรุ่นประชาชนชายทั่วไปอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป ณสนามกีฬาโรงเรียนอนุบาลบ้านเข้าเวลา สิบนาฬิกาชมการแข่งขันฟุตบอลชาย สิบเอ็ด คนรุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปีณสนามกีฬาโรงเรียนบ้านเข้าวิทยายนเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีชมการแข่งขันตะกร้อชายคู่ณลานอเนกประสงค์หน้าที่ว่าการอำเภอบ้านเข้าวันที่ สี่ กุมภาพันธ์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีชมการแข่งขันเตะจุดโทษ ห้า คนรุ่นประชาชนชายทั่วไปอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปเวลา สิบนาฬิกาชมการแข่งขันฟุตบอลชาย สิบเอ็ด คนรุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปีณสนามกีฬาโรงเรียนบ้านเข้าวิทยายนวันที่ ห้า กุมภาพันธ์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีชมการแข่งขันฟุตบอลชาย สิบเอ็ด คนรุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปีณสนามกีฬาโรงเรียนบ้านเข้าวิทยายนเวลา สิบห้านาฬิกาชมการแข่งขันฟุตบอลชาย เจ็ด คนรุ่นประชาชนชายทั่วไปณสนามกีฬาโรงเรียนอนุบาลบ้านเข้า
แวะไหว้พระใหญ่ทว่า
อย่าลืมวันที่ หนึ่งถึงห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ร่วมงานฉลองอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพระยาแลประจำอำเภอบ้านเข้าและงานบุญลอมข้าวใหญ่อำเภอบ้านเข้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ บริเวณอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพระยาแลประจำอำเภอบ้านเข้าจัดใหญ่ทุกปี
กัน สาธุเด้อให้เราได้มาเจอกันกับนางในฝันลานท่านพ่อพญาแล กับนางในฝันลานท่านพ่อพญา แล